สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เมื่อวานนี้ใครถูกหวยกันบ้างมาเมาท์มอยกันหน่อยเร็ว คือแก้วก็ถูกได้บอกแล้วว่าสองมันมา จริงๆคำนวณออกมาได้หลักสิบ แต่ว่าก็ซื้อดักไว้นะ ก็ได้ จริงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ถูกหวยนะ อย่าลืมถูกหวยแล้วแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ไปทำบุญต่อ ไม่จำเป็นต้องทำกับแก้วนะคะ ไปทำกันเองได้เลย แต่แค่นึกถึงครูบาอาจารย์ที่ให้แก้วมาเท่านั้น นึกถึงครูบุญคุณ เออไม่ให้นึกถึงเทวดาครูบาอาจารย์ที่เขาคุ้มครองแก้ว ขอแบ่งบุญที่คุณทำบุญนี้ให้กับครูบาอาจารย์ของแก้วบ้าง เท่านั้นแหละค่ะ ไม่ต้องทำกับแก้ว ไปทำกันเอง แต่ยกเว้นคนที่เขาไม่สะดวก อันนั้นก็อีกเรื่องนึงนะ มาบอกกันเลยว่าวันนี้ถ้าจะเสี่ยงโชคประเภทเพื่อนบ้านนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับ คุณพ่อ วันนี้คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภ วันจันทร์ให้ซื้อซื้อเลขเกี่ยวกับเพื่อนสนิทที่เป็นเพศหญิง หรือมีจิตใจเป็นหญิง ย้ำนะคะ คนเกิดวันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับผู้หญิง เพื่อนผู้หญิง หรือเพื่อนผู้ชายที่มีจิตใจเป็นหญิงก็ได้ วันอังคารกับวันพุธให้ซื้อเลขเบอร์มือถือ วันนี้อังคารกับพุธมีโชคมีลาภจากเลขเบอร์มือถือตัวเอง ซื้อไปเลย แต่ถ้ามีมือถือหลายเครื่องให้เลือกเครื่องที่ใช้บ่อยที่สุด วันพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ วันนี้คุณแม่จะให้โชคให้ลาภนะคะ ส่วนคนเกิดวันศุกร์ให้ซื้อ เลขเกี่ยวกับรถที่ใช้ในวันนี้ ก็ลองซื้อไปเพราะแก้วก็ไม่ได้ใช้รถตัวเองวันนี้ใช้รถน้องรถแม่ เอารถแม่มาใช้รถตัวเองมีปัญหานิดหน่อย แล้วก็ วันเสาร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเลขที่อยู่อาศัย วันนี้ที่อยู่อาศัยจะให้โชคให้ลาภ แก้วขออวยพรให้ทุกคนมีโชคมีลาภ ขอโทษที่ทำคลิปช้าเพราะยุ่งมาก ไม่ได้หยุดเลยเมื่อวานก็นั่งทำลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ อะไรอย่างเงี้ย เยอะด้วย เนี่ยว่าจะเอาลอตเตอรี่ให้แม่เอาลอตเตอรี่มาขายละ เพราะมีคนฝากซื้อเยอะยังบอกแม่ งั้นแม่ไปรับลอตเตอรี่มาให้หนูหน่อย แล้วเดี๋ยวหนูช่วยขาย ไม่รู้ว่าถ้าขายไปแล้วจะมีคนช่วยซื้อออนไลน์ไหม อ่ะ โอเค แก้วขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ